ช่วงเวลาจากนี้ไป ขอเชิญรับฟังรายการ ทิดบ้วนชวนคุยสนับสนุนโดยบริษัทสหายเกษตรจำกัด เครื่องหมายตราปิรามิดยึดมั่นคุณภาพมั่นคงคุณธรรม
เฟสตริลอน ธาตุอาหารเสริมเข้มข้นสูตรคีเลตจำเป็นมากสำหรับต้นพืช เฟสตริลอน ธาตุอาหารเสริมเข้มข้นอัตราการใช้น้อยฉีดพ่นให้กินทางใบ พืชผัก ไม้ผลต้นข้าวดูดซึมกินไวได้ผลผลิตสูงคุณภาพสวย เฟสตริลอนธาตุอาหารเสริมสูตรคีเลต
จากบริษัทสหายเกษตรจำกัด
ปุ๋ยตราปิรามิด ปุ๋ยตราปิรามิดธาตุอาหารพืชคุณภาพนาข้าวพืชไร่ไม้ผลไม้ดอกไม้ประดับเติบโตงอกงามสมใจเมื่อใช้ปุ๋ยตราปิรามิด ปุ๋ยตราปิรามิดเพิ่มพูนผลผลิตพิชิตความหิวโหยของพืช เกษตรกรไทยทั่วทุกทิศใช้ปุ๋ยตราปิรามิดธาตุอาหารพืชคุณภาพของสหายเกษตร
ท่านผู้ฟังแฟนๆรายการที่เคารพครับ เสียงที่ท่านได้ยินอยู่นี้คือเสียงจาก ทิดบ้วนบางประมา อดิศักดิ์บ้วนกิยาพันธ์นะครับ หนุ่มเหลือน้อยหน้ามน คนชรา <laughs> อายุก็ไม่มากไม่น้อย วันนี้ก็74แล้ว ชีวิตไม่เคยคิดถึงว่ามันจะมีชีวิตยืนยาวมาได้ถึงทุกวันนี้ ถามว่าทำไมอ่ะ มันเหมือนยังมีแรงสู้ สู้กับอะไรครับ สู้กับคำสัญญา ที่ให้ไว้กับเตีย ว่ามาเรียนเกษตรแล้ว ถ้าชีวิตเกษตรกร มันยังไม่ดีขึ้น โดยเฉพาะชาวนา นะก็ถือว่ายังทำงานไม่สำเร็จ เพราะฉะนั้นผมก็เรียกร้อง และจะพูดไปเรื่อยๆ เพราะว่าผมอะไรที่พูดไปแล้วเป็นสิบสิบปีเนี่ย ต่อมามันก็เห็นผลหลายอย่าง แต่ก็จะไม่แอบอ้างหรอกว่าเป็นผลงานของตัวเอง นะเพราะฉะนั้นพี่น้องเราจะต้องปรับ ข้าวข้าวโพด มันสำปะหลัง มะพร้าว ยางพาราปาล์มน้ำมัน ให้เป็นระบบเหมือนระบบปลูกอ้อย อย่าอ้างว่าทำไม่ได้ เพราะที่ท่านบอกทำไม่ได้เพราะท่านไม่อยากทำนะครับอ้าวอันนี้ก็เป็นสิ่งที่จะฝากเอาไว้ให้คิดตอนต้นรายการ ทีนี้พี่น้องที่เคารพครับ เดี๋ยวนี้สิ่งหนึ่ง ที่เราเลี่ยงไม่ได้ คือมันท่วมทุกปี โดยเฉพาะหลายแห่งเราเรียกว่าน้ำท่วมจำเจ หรือน้ำท่วมซ้ำซาก นะครับ บางที่ก็แล้งทุกปี อันนี้ก็เป็นเรื่องธรรมดาไปแล้ว มีคนถามผม บอกอาจารย์จะทำไงดี นะจะอพยพหนีมันก็ทำไม่ได้ ผมบอกว่าไม่ต้องล็อกอยู่ที่เดิม เราก็ทำตัวให้คล้องจองกับธรรมชาติ เราอยู่ที่ชุ่มน้ำ เราก็ปลูกพืชชุ่มน้ำ เราก็ปลูกพืชน้ำ ซึ่งทำเงินทำรายได้ไม่ใช่น้อย นาผักบุ้งนาผักกระเฉด นะหรือจะเป็น นากกประดับนะ แล้วก็นา คล้า นาบัว อันนี้ก็เป็น พืชที่เรียกว่าที่ลุ่ม เราอยู่ที่ดอน อยู่ที่ดอนเราก็ปลูกพืชทนแล้ง อย่างมะขาม คุณจะปลูกมะขามหวานคุณจะปลูกมะขามเปรี้ยว ก็เชิญ คุณก็ปลูก ยูคาลิปตัส คุณก็ปลูกมะม่วงหิมพานต์ ใช่ไหม หรือคุณก็ปลูกน้อยหน่า พวกนี้ก็ทนต่อความแห้งแล้งได้ ไม่ตาย นะครับ แต่ในทุกพืชที่คุณปลูก คุณก็จะต้องทำความเข้าใจ กับทุกพืชเหล่านั้น ว่าปลูกยังไงดูแลยังไงแต่ความจริงทุกพืช มันไม่ได้ต้องการน้ำเยอะ ไม่ต้องการน้ำน้อย ก็แล้วแต่ชนิด คราวนี้ก็มีคำถามจากแฟนรายการถามว่า ถ้าจะปลูกไม้ผล ทนน้ำเนี่ย เราควรจะปลูกต้นอะไรดี นะครับโอ้อันนี้ก็หลายอย่าง เอาแบบชนิด แช่น้ำได้เลยนะ ก็มีมะกอกน้ำครับ ท่านเคยเห็นไหมมะกอกน้ำ มะกอกน้ำเนี่ย ลูกมันก็เหมือนลูกน้ำเลียบ ถ้านึกไม่ออกนึกถึงลูกลักบี้ นะครับลูกเรียวๆหัวแหลมท้ายแหลมนะ แต่มันก็ไม่ได้แหลมทุกพันธุ์นะ บางสายพันธุ์ มันก็ไม่แหลม นะครับบางสายพันธุ์มันก็ ลูกป้อมๆอย่างที่บ้านผมเนี่ย ท่านอดีตอธิการบดีเอาไปให้ นะครับผมก็ไปปลูกไว้อยู่ริมชายน้ำ ทุกวันนี้ก็ยังอยู่ แต่จับให้ถูกนะอันนี้มะกอกน้ำนะ มะกอกมันมี3มะกอก มะกอกน้ำ มะกอกป่าหรือมะกอกบ้าน อันนี้ลูกใหญ่ๆนะครับต้นสูงๆ แต่เดี๋ยวนี้เขาก็ไม่ปลูกต้นสูงแล้วเขาปลูกต้นเตี้ยๆแล้วบังคับให้มันแตกยอดเพราะเขาต้องการเอายอด ไปเป็นเครื่องเคียง ร้านอาหารเวียดนามหรือจะเป็นร้านอาหารต่างๆนะครับ และมะกอกฝรั่ง มะกอกฝรั่งนี่ต้นไม่ใหญ่ นะใบก็ ผิดแผกจากใบทั่วไปแล้วก็ ผล เมล็ดมันจะมีขนครับ เวลาเราเฉาะมาแล้วเนี่ยเมล็ดจะเป็นขน ผมมารู้จักมะกอกฝรั่งตอนไปเรียนกรุงเทพ นะครับโอ้ เขาบอกมะกอกเอ๊ะทำไมไม่เหมือนมะกอกบ้านผม มะกอกบ้านผมคือมะกอกบ้าน หรือมะกอกป่าที่เราเรียกกันเนี่ยนะฮะ อ้าวเพราะฉะนั้นถ้าปลูกมะกอกน้ำ น้ำท่วมมาไม่เป็นไร ขึ้นอยู่ริมตลิ่งริมชายน้ำปลูกได้เลยครับ นะแต่ ถ้าปลูกมะกอก ที่ต้องระวัง คือแมลงที่ชื่อว่า หนอนปลอกครับ อย่าปล่อยให้หนอนปลอกลง ถ้าหนอนปลอกลงนะครับ ใบเนี่ยมันจะเป็นสีน้ำตาลเป็นดวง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 เพราะว่าไอ้หนอนมันโผล่หัวมา แล้วมันก็ กัดกิน แทะผิวใบ ทำให้ต้นโทรมแต่ไม่ถึงตายแล้วครับ นะและก็พวกหนอนบุ้ง จะเยอะสักหน่อย ผมนี่ก็ชอบไปอยู่แถวใต้ต้นไม้ แล้วก็อยู่ใต้ต้นมะกอกฝรั่งที่มะกอกน้ำที่ไร ตัวเป็นผื่นแดงทั้งตัว เพราะว่าแพ้ขนของบุ้ง นี่ก็เป็นพืช ทนน้ำชนิดที่เรียกว่าแช่น้ำได้เลย นะครับ เอาอีกพืชหนึ่ง มะพร้าวครับ มะพร้าวนี่ก็เป็นไม้ผลทนน้ำนะครับ เพราะฉะนั้นท่านปลูกมะพร้าว ก็เลือกดูสิ จะปลูกมะพร้าวอะไร นะฮะ จะปลูกมะพร้าวน้ำหอม เราก็ใช้ระยะ6 คูณ 6เขาเรียกมะพร้าวเตี้ย หรือจะปลูกมะพร้าวแกง ก็คือมะพร้าวต้นสูง นะลูกผสมชุมพรอะไรอย่างนี้เป็นต้น นะครับอันนั้นก็ระยะ9คูณ9มะพร้าวนี่ก็ต้องถือว่าเป็นพืชที่เรียกว่า ทน ต่อ น้ำท่วม ได้ดีปลูกมะพร้าวเวลานี้ต้องระวังอะไร ระวัง ก็คือด้วง ทำให้ต้นตายก็คือด้วงมะพร้าว เราก็ต้องใช้ เชื้อเมตาไลเซียม คลุกเคล้าลงไปในกองปุ๋ยคอกปุ๋ยหมัก ที่ให้ด้วงมาวางไข่ แล้วเราก็ฆ่า ตัวอ่อนของด้วง นะฮะ โดยที่มันจะเข้าไปเจาะเข้าไปในตัวแล้วทำให้มันตาย นี่อันดับหนึ่ง นะทุกยุคทุกสมัย แต่ที่เคยสร้างปัญหาให้กับมะพร้าว ในช่วง ตอนที่เกิดสึนามิ อันนั้นก็คือแมลงดำหนาม แมลงดำหนามยอดจะขาวโพลนหมด นะมันจะถูกกัดกิน เดี๋ยวนี้ก็แก้ได้แล้ว เขาก็ปล่อยพวกแตนบงแตนเบียนไปสู้ นะครับ แล้วก็ล่าสุดมาเนี่ย ก็คือหนอนหัวดำ ที่มันกัดแทะใบมะพร้าว ก็จะเห็นว่าใบมะพร้าวใบล่างๆใบจะแห้งก็ต้องตัดแต่งใบมะพร้าว แล้วก็ โยนลงน้ำในท้องร่อง หรือ จะรวบรวมเผาทำลาย ก็สุดแท้แต่ท่าน นะฮะ ก็ แก้ปัญหาได้ ส่วนการจะใช้สารเคมีอันนี้ ก็มีคำแนะนำให้ใช้ว่าถ้าเป็นมะพร้าวสูง คนก็ฉีดยาเข้าต้น นะฮะแต่ถ้าโดยทั่วไป นะครับทางราชการเขาก็จะปล่อย นะแมลง นะไปสู้ กับแมลงพวกนี้ แต่เราก็ต้องช่วยกำจัด ตัวหนอนด้วยการที่ พบไม่ปล่อยทิ้งไว้เราก็ต้องหมั่นตัดแต่ง นะครับ อันนี้ก็เป็นเรื่องของมะพร้าวแต่จริงๆหนอนนี่มีเยอะครับ หนอนปลอกหนอนหน้าแมวหนอนพาราซ่าหนอนเยอะแยะ นะฮะอย่าพูดเยอะท่านจะไม่กล้าปลูก คราวนี้ถ้าเป็นไม้ผลชนิดอื่นๆนะครับ อะไรบ้างที่พอจะทนน้ำก็เข้าได้ดี ชมพู่ครับ นะชมพู่ นะท่านสังเกตดู พี่น้องที่ปลูกชมพู่ อย่างในสวนที่ลุ่มเขายกล่องแล้วก็สู้น้ำได้ นะครับทีนี้ถ้าคุณจะปลูกชมพู่ คุณต้องระวังอะไร คุณก็ต้องระวังว่า ชมพู่มันจะมีหนอนเยอะ หนอนชอนใบ พอชอนเข้าไปที่ใบชมพู่ เราก็จะเห็นใบชมพู่มันพองๆคนว่าอาจารย์ปลูกแล้วมันเป็นอะไรใบมันพองๆนั่นแหละครับ ไอ้ที่พองนะลองลอกออกมาดู ข้างในจะมีตัวหนอนตัวเล็กๆเขาเรียกหนอนชอนใบชมพู่ และชมพู่ จะมีปัญหา นะ เรื่องแมลงปากกัด อย่างพวกแมลงค่อมทอง อันนี้ก็จะกัด กินใบ เสร็จแล้วพอมันกัดกินใบ มันสร้างปัญหาอะไรครับ มันก็จะทำให้ ใบแหว่งใบเว้า การปรุงอาหารสังเคราะห์แสง ก็ไม่ค่อยจะดี นะครับอันนี้ก็เอาคิวเทอร์ มาฉีดพ่นป้องกันไว้ นะครับ นี่ชมพู่แล้วชมพู่จะไปหนักหนาสาหัส ก็ตอนที่ออกดอกแล้วติดลูก นะจะมีแมลงวันทองแมลงวันผลไม้ นะครับในการที่จะทำให้ ชมพู่ของเราเน่า มันก็ต้องห่อให้เป็น นี่ไม้ผล นะชนิดอื่นๆก็มี อย่างมะนาวละมุด ก็ถือว่า พอจะทนน้ำท่วมแต่ก็อย่านานนะกล้วยฝรั่ง มะขามเทศพุทราอันนี้พอสู้ได้ นะครับแต่ไม่ท่วมได้ ก็เป็น ดีที่สุด นะครับ อย่างฝรั่งนี่ก็ทน ผมเคยทดลอง ฝรั่งนี่มันทนทั้ง แล้ง ก็ทน น้ำท่วม ก็ทน นะครับ นี่อันนี้ก็เป็น ผลไม้ที่ถ้าปลูกฝรั่ง ก็ น่าเป็นห่วงก็คือตอนติดผล ก็จะมีแมลงวันผลไม้เอาเป็นว่าผมจะไม่ลง รายละเอียดทุกพืช แต่จะแนะนำว่าถ้าเผื่อ ท่านอยู่สะเทินน้ำสะเทินบกอย่างเงี้ยนะ จะปลูกอะไรอันนี้ก็ไล่ให้ฟัง ว่าเป็น ผลไม้ที่ ทนต่อน้ำท่วม ได้ดี นะครับ ทีนี้ท่านชอบอะไรล่ะ ชอบอะไรก็เลือกเอาสิครับ นะจะเป็นชมพู่เป็นมะพร้าว นะครับหรือจะเป็นละมุด นะหรือจะเป็นมะนาว หรือจะเป็นกล้วย นะแต่ไม่ใช่ว่านานนะ อย่างน้อยๆ3 วัน 5 วัน 7 วัน อันนี้ได้ นะครับแต่ถ้าอยู่ได้เลยก็มากอกน้ำ นะครับ มากอกน้ำ อย่างนั้นอยู่ได้สบาย นะครับ มะขามเทศโอเคพุทราก็พอไหว นะชำมะเลียง ชำมะเลียงนี่ก็ ทนน้ำขังได้นานเป็นอาทิตย์ นะครับเป็นไม้ผลที่ทน น้ำท่วมได้ตามธรรมชาติโอมากอกน้ำนี่สบายเลยครับ นอนอยู่กับน้ำเลย นะครับ พี่น้องครับ ทีนี้ ลองไปดูพืชอื่น อย่างแถวบ้านผม สุพรรณบุรี นะส่งเข้ามาขายกรุงเทพทุกวัน คืออะไรครับ เตยครับ นะฮะท่านปลูกเตย นะครับ ต้นเตยเนี่ย ธรรมดา เวลาในอดีต มีสวนมะม่วง เป็นที่ลุ่มอย่างสุพรรณ เขายกล่องขึ้นมา แล้วก็ร่ม อย่างมีร่มมะม่วง ในร่องน้ำเนี่ยชายร่องน้ำ เขาก็จะปลูกต้นเตย แล้วก็เก็บมาขายตอนหลังไม่สะดวก กว่าจะเดินไปในท้องร่องขนส่งยาก เขาใช้ที่นานะครับ ใช้ที่นานั่นแหละ นะครับ ที่ชำน้ำ แล้วเขาก็ ไม่มีต้นไม้ใหญ่ เขาก็สร้างโรงเรือน นะครับสร้างโรงเรือนแล้วก็ ขึงสแลน คือตะข่ายพรางแสง นะครับ ตะข่ายพรางแสงแล้วก็ เอา ต้นเตยไปปลูก นะครับใส่ปุ๋ยก็เน้นไปตัวหน้าหน่อย25 7 7 16 8 8หรือจะเป็น20 10 10อะไรอย่างเงี้ยนะฮะ สูตรตัวหน้าสูงๆเตยบ้านผมสุพรรณบุรีนี่ก็เอามาขายกันทุกวัน เราก็กิน ขนมปัง ใช่ไหม แล้วก็จิ้มใบเตยไม่ใช่จิ้มใบเตยกันที่เขาเรียกว่าอะไรอะ เอาเตยมาทำ นะครับ ทำได้เยอะหลายอย่าง สมัยหนึ่งก็ในแท็กซี่ ก็เอาใบเตยไปใส่ มันหอมดี เขาเรียกเตยหอมดับกลิ่นเพราะแท็กซี่สมัยก่อน <laughs> มันไม่ค่อยทำความสะอาดไม่เหมือนแท็กซี่ปัจจุบัน นะครับ อันนี้ก็คือพืช ทนน้ำ ที่อยู่กับน้ำได้ ถ้าเป็นพวกไม้ประดับ นะครับ ไม้ประดับในยุคปัจจุบัน ที่ ปลูกกันอยู่นะ ก็อย่างพวก อะไรพลูด่าง เห็นไหมพลูด่างนี่ก็ ปลูกกัน เยอะ นะครับหรือจะเป็นพวก ไม้ใบ หลากหลายชนิด ที่บางชนิดเนี่ย แช่อยู่ในขวด ในโหล ที่มีน้ำขังเลย ก็ขึ้นได้ สบาย นะครับ อย่าง ต้นไม้ที่ปลูกอย่าง อโศกอินเดีย ต้นสูงชะลูดขึ้นไปนะ อันนั้นก็ทนน้ำ หูกระจง นะก้ามปู หูกระจงรู้จักใช่ไหม ที่ขึ้นไปเป็นชั้นๆนะ อันนี้ก็ ทนน้ำเหมือนกัน โอ้ยถ้าเป็นไม้พื้นเมืองบ้านเรานะ ต้นโพต้นไทร โกงกาง คุณไปป่าชายเลนเห็นไหม ต้นโกงกาง ไปนั่งแถวสมุทรสาครริมแม่น้ำท่าจีน ก็จะเห็น นะครับ ยางนาก็ทนนะ ยางนาก็ทนน้ำ ตะเคียนทองตะเคียนหินพยอม นะครับนี่ทนน้ำได้ แต่ถ้าเอาเป็นพวก เราจะเรียกว่าพวกพืชผัก นอกจากเตย นะก็มีเผือก อย่างเผือกแถวสุพรรณเนี่ย เขาก็ปลูกในกระทงนานั่นแหละ นะครับก็เป็นพืชทนน้ำ แต่ถ้าไปแถวอยุธยา พืชทนน้ำก็มีอย่างสโหน นะครับ หรือ ที่ขายกันเป็นน้ำสมุนไพร ก็คือน้ำ ใบบัวบก นะบัวบก แว่นแก้ว ไอ้ความแตกต่างระหว่างบัวบกกับแว่นแก้ว ก็ดูว่า ไอ้ก้านใบอะใบมันคล้ายๆกัน แต่ถ้าก้านใบ สะดือมันอยู่กลางเลย อันนี้ก็จะเป็นพวกแว่นแก้ว ถ้าบัวบกแล้วมันจะอยู่ขอบนะครับ ผักกูด ถ้ารู้จักผักกูดไหม ผักกูดนี่มันคล้ายๆเฟิร์น เคยมีแฟนรายการชวนผมไปดูสวน ที่เพชรบุรี ก็ปรากฏว่าเขาก็ปลูกผักกูดไว้ผักกูดนี่ก็เป็น พืชที่ เรียกว่า มีประโยชน์ นะครับ มีอะไรกันที่จะแนะนำให้ฟังเพราะว่าคนที่เจอปัญหาน้ำท่วมท่วมแฉะแฉะขังขัง จะได้เอาไป ปลูกกันเอาเป็นว่า วันนี้ท่านฟังแล้วใครสงสัย ว่า ยังมี พืชชนิดไหนได้อีก ท่านไม่เข้าใจก็ลองถามไถ่กันมานะครับทิดบ้วนบางประมาก็จะคุยให้ฟัง แต่ว่า ถ้า เราจะปลูกพืชน้ำโดยตรง อันนั้นต้องเลือก ดินที่มีอนุภาคดินเหนียว มันขังน้ำมันเก็บกักน้ำ เอาไว้ได้ นะครับแต่นี้บางคนบอกว่า ผมก็อยากจะได้ทั้ง ท่วมก็ได้แล้งก็อยู่ได้ นะครับทนทั้งน้ำท่วมแล้วก็ทนแล้ง ก็อย่างเช่นยางนา ประดู่ป่า พยุงชิงชันกฐินเทพา แคนาไผ่ อินทนิน นะฮะไผ่นี่ก็เกือบลืมพูดไป เพราะว่าเพลงคุณเพลินพรมแดงก็บอกฟังกอไผ่สีซอ นะฮะนั่นนะก็ไผ่อยู่ริมน้ำเสียดสีกันไปอย่างเอียเอียนั่นแหละ นะครับอ้าวใครสงสัยอะไรเพิ่มเติม ส่งมาถามที่ @BUAN มีแอดด้วยนะ @BUAN 2494 นะครับท่านชอบไหมครับถ้าชอบกดไลค์กดแชร์ และใครยังไม่กดติดตามช่วยกด ติดตามทิดบ้วนบางประมาของท่านด้วยนะครับ เสียงที่ท่านได้ยินอยู่นี่คือเสียงจากทิดบ้วนบางประมาอดิศักดิ์บ้วนกิยพันธ์นะครับท่านอยากรู้ผมเป็นใครมาจากไหนก็ติดตาม คลิปเสียง นะทาง BUAN Channel วันที่ 13 กุมภาพันธ์ 2567 ก็จะรู้ประวัติผมทั้งหมด นะฮะและอยากจะรู้ว่า ผมทำงานปีนี้ที่ไหนอย่างไรก็ฟังวันที่ 5 กุมภาพันธ์ 2568 แต่เรามาทบทวนกันอีกครั้งหนึ่งนะครับว่า ในปีนี้ท่านจะติดตามรายการของผมได้ก็คือว่า รายการทางคลิปเสียงคือฟังแต่เสียงไม่เห็นหน้านะครับท่านก็ติดตามได้วันจันทร์ถึงวันศุกร์รายการทิดบ้วนชวนคุยทาง BUAN Channel นะฮะก็เลือกฟังเอาเลยครับท่านสะดวกเวลาไหน แต่ถ้าเผื่อท่านยัง ฟังวิทยุ AM เราก็จะมีที่สทร4จันทบุรีคลื่น 1170 เวลา 10 นาฬิกาถึง 10 นาฬิกา 30 นาทีอันนี้ก็พี่น้องอยู่ทางภาคตะวันออกนะฮะ และอีกสถานีหนึ่งนะครับสถานีวิทยุ AM นะฮะสวพ.พิษณุโลก นะคลื่น 1422 เวลา 18 นาฬิกา 30 นาทีถึง 19 นาฬิกาอันนี้ก็ตั้งแต่วันจันทร์ถึงวันศุกร์ แต่ถ้าเผื่อท่านต้องการที่จะชมรายการสดและถามปัญหาสดๆกันเลยนะครับก็ขอความกรุณาติดตามได้ทาง รายการคลินิกเกษตรวันจันทร์ครับ สด 19:30 น.ส่วนวันศุกร์ ก็เป็นรายการสุขกับสหายเกษตร 19:30 น.ก็รายการแต่ละตอนก็จะเป็นรายการ1ชั่วโมงนะสดทาง Facebook แล้วก็ทาง TikTok นะครับแล้วก็จะนำคลิปนั้นไปลงทาง YouTube ให้ท่านได้ติดตามชมกันต่อไป นะฮะอันนี้ก็ทาง BUAN Channel ส่วนท่านที่พิมพ์ชื่อช่องว่าอาจารย์บ้วน นะครับก็จะมีรายการทิดบ้วนชวนคุย ที่เราเคยทำในทีวีเราก็นำรายการนั้นมาลงทาง YouTube Facebook นะฮะก็ติดตามรับชมได้ทุกวันเสาร์ นะฮะถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดก็จะปล่อยคลิปวันเสาร์ ส่วนวันจันทร์ก็จะเป็นรายการข้อคิดทิดบ้วน และวันพุธ ก็จะเป็นรายการคุยกันหลานปู่เป็นรายการส่งเสริมสถาบันครอบครัว นอกจากนั้นก็ยังมีคลิปเก่าๆบ้างและคลิปใหม่ๆในการตอบปัญหาให้กับแฟนๆรายการที่ลงทาง TikTok แล้วก็อีกหลายๆสื่อพี่น้องก็ติดตามนะครับส่วนท่านที่จะติดต่อกับทิดบ้วนบางปลาม้า ใช้ตู้ปน12กำแพงแสนนครปฐม73140สำหรับคนที่ยังถนัดเขียนจดหมายอยู่นะฮะ แต่ถ้าเผื่อท่านใช้ทางไลน์สะดวกที่สุด อย่าฝากคำถามไว้ใน inbox นะครับ เราไม่มี ที่จะโอกาสไปดูได้ขนาดนั้นก็ ฝากมาที่ @buan2494 ต้องเติม at ด้วยนะฮะ @buan2494
เฟสตริลอน ธาตุอาหารเสริมเข้มข้นสูตรคีเลตจำเป็นมากสำหรับต้นพืช เฟสตริลอน ธาตุอาหารเสริมเข้มข้นอัตราการใช้น้อยฉีดพ่นให้กินทางใบ พืชผัก ไม้ผลต้นข้าวดูดซึมกินไวได้ผลผลิตสูงคุณภาพสวย เฟสตริลอนธาตุอาหารเสริมสูตรคีเลต
จากบริษัทสหายเกษตรจำกัด
ปุ๋ยตราพิรามิด ปุ๋ยตราพิรามิดธาตุอาหารพืชคุณภาพนาข้าวพืชไร่ไม้ผลไม้ดอกไม้ประดับเติบโตงอกงามสมใจเมื่อใช้ปุ๋ยตราพิรามิด ปุ๋ยตราพิรามิดเพิ่มพูนผลผลิตพิชิตความหิวโหยของพืช เกษตรกรไทยทั่วทุกทิศใช้ปุ๋ยตราพิรามิดธาตุอาหารพืชคุณภาพของสหายเกษตร